อยากเล่นครับ 40ไลค์แล้วครับ เชิญกดครับครู สันติ เพิ่มเลงลูกเขาเป็นแกะ
พี่ภูอยู่ในสนามครับพีแก่นอยู่นะครับ
พี่ภู พี่ภู
เพิ่มเข้ามา
ปกติกลับกี่โมงครับกลับทุ่มครึ่งครับ
สวยเปลี่ยน
พี่แฮมเอ้ยเดี๋ยวผมช่วยบอกใครครับ ทำไมกลับดึกจังครับ พี่บอกดิ
มึงบอกว่าขอแค่เปลี่ยนใช่ปะ
ไป
ตี
เพิ่ม
กุฏิครับเข้ามาอีกลูกนี่ครับ มือวาง นี่ครับ มือวางระดับโลก
อีกลูกนะครับ ติด ไหลขึ้นมา สวยครับ เกือบจุ๊บมาก็จะไป
เนมยกมาโอ้ยลูก โอ้ยลูกนี้เต็มๆเลยครับเนม หนึ่งแต้มในสนามครับ